ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางธัญพักตร์ สุรศักดิ์นิธิกุล ได้รับรางวัลคนดีศรีจังหวัด จังหวัดร้อยเอ็ด ปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ประเภทประชาชน ประกอบธุรกิจส่วนตัว ร้านนำโชคเนื้อย่างเกาหลี อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ดิฉันได้ยึดหลักคุณธรรม 5 ประการในการดำเนินชีวิต คือ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู ปรับในใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันค่ะ คุณธรรมด้านพอเพียง ดิฉันยึดหลักในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คือการดำเนินชีวิตอย่างพอประมาณ ไม่โลภ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น สังคมและสิ่งแวดล้อม ใช้จ่ายทรัพย์สินอย่างมีเหตุผล เลือกบริโภคสินค้าที่เหมาะสมกับตนเอง มีการวางแผนการใช้จ่ายเงินและทรัพย์สินอื่นๆ ไม่ใช้จ่ายจนเกินตัว ลดละเลิกอบายมุขทั้งปวง ประกอบอาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต โดยได้เปิดร้านเนื้อย่างนำโชค ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2545 เป็นต้นมา คุณธรรมด้านวินัย ดิฉันปฏิบัติตนผู้มีวินัย ทั้งมีวินัยในตนเอง และวินัยต่อส่วนรวม กล่าวคือ การมีวินัยในตนเองได้แก่ การรู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเอง มีความอดทน ขยันหมั่นเพียรตรงต่อเวลา ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง รับผิดชอบต่อหน้าที่ แต่งกายสุภาพเรียบร้อยเหมาะสมกับกาลเทศะ ประหยัดและอดออมจนทำให้มีฐานะการเงินที่มั่นคง สามารถเลี้ยงดูสมาชิกครอบครัวได้เป็นอย่างดี ส่วนวินัยต่อส่วนรวม คือการเคารพและปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายและขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม การเคารพสิทธิผู้อื่น การรักษาทรัพย์สินและประโยชน์ส่วนรวม คุณธรรมด้านสุจริต ดิฉันยึดหลักสุจริตในการดำเนินชีวิตดังนี้ กายสุจริต คือประพฤติตนตามหลักศาสนา และระเบียบกฎหมาย ประกอบสัมมาชีพไม่คดโกงผู้อื่น วจีสุจริต คือพูดสิ่งที่ดีงามถูกต้อง ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดจาว่าร้ายคนอื่น ไม่พูดปด มโนสุจริต คือคิดในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม ใช้ดุลพินิจที่ถูกต้องในการปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างเที่ยงธรรม ไม่เลือกปฏิบัติและไม่คิดอคติกับผู้อื่น คุณธรรม จิตอาสา ดิฉันได้เริ่มปฏิบัติงานอาสาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2550 เป็นต้นมา โดยได้สมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกขององค์กรต่างๆ ดังนี้ เป็นคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นสมาชิกพอสว.จังหวัดร้อยเอ็ด ประเภทอาสาสมัครสามัญ เป็นสมาชิกสมทบชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นสมาชิกสโมสรโรตารี่ร้อยเอ็ด เป็นสมาชิกชมรมแม่ดีเด่นประจำจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นสมาชิกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นอุปนายกสมาคมส่งเสริมวัฒนหญิงจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นคณะกรรมการอำนวยการสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ เป็นประชาชนจิตอาสา คุณธรรมด้านกตัญญู ดิฉันยึดหลักความกตัญญูในการดำรงชีวิตดังนี้ ความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ได้แก่การแสดงความเคารพรัก ดูแลเอาใจใส่ และเลี้ยงดูบุพการี ไม่ประพฤติตนอันเป็นการเสื่อมเสียแก่วงศ์ตระกูล แสดงความกตัญญูต่อครูอาจารย์ ญาติพี่น้อง และผู้มีพระคุณ ความกตัญญูต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ โดยการยึดหลักคุณธรรมในการดำเนินชีวิต ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต แสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ โดยการเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญของชาติ วันสำคัญทางศาสนา และงานรัฐพิธีต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ หลักการคุณธรรม 5 ประการที่ดิฉันได้ดำเนินชีวิตมา คือพอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู จะเป็นแบบอย่างกับทุกๆท่าน ที่จะไปปรับใช้ในกับชีวิตประจำวันของทุก เพื่อช่วยกันสร้างครอบครัว ชุมชน และสังคมคุณธรรมต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ